สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอ่านกระทู้ที่กำลังเป็นที่ฮอตฮิตอยู่ใน pantip ในหมวดของปัญหาชีวิตอยู่ตอนนี้นะคะ ชื่อกระทู้ว่ามีใครที่ทุกวันนี้ใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียว ไม่มีเพื่อนเลยไหมคะ เรามาเริ่มต้นอ่านกันเลยนะคะ ปัจจุบันเราไม่มีเพื่อนไม่มีสังคมอะไรเลยค่ะ ทุกวันนี้ไปไหนมาไหนคนเดียวตลอด เมื่อก่อนเรามีเพื่อนนะคะ แต่ก็มีน้อย แถมมีน้อยก็ยังมีปัญหาให้เลิกคบกันไป จนปัจจุบันก็อย่างที่เห็นนะคะ บางทีก็แอบเหงา อยากมีโมเมนต์ไปเที่ยวด้วยกันกับเพื่อนบ้าง เราอะเคยเข้าไปตีสนิทหลายคนนะในที่ทำงาน แต่เขาก็ไม่ค่อยอยากมีเราเป็นเพื่อนสักเท่าไหร่ เหมือนชวนคุยเขาก็ไม่ค่อยอยากคุย ทุกวันนี้นะคะ ทำงานกลับบ้าน ทำงานกลับบ้าน บางครั้งก็กัดฟันไม่คิด แบบฉันมีความสุขด้วยตัวเองได้ ไม่มีเพื่อนก็ไม่เห็นเป็นไร ไปดูหนัง ทำงานอดิเรกที่ชอบ แต่ก็นะ เวลามีปัญหาอยากระบายเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไง อยากบอกอยากระบาย เราอะเคยมีปัญหาแล้วเล่าให้พ่อแม่ฟังนะ แต่ว่าเขาไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่ฟังอะไรเลย ถามแต่เรื่องเงินแล้วก็เรื่องแฟนอยู่นั่นแหละ คนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวเองได้ โดยมีความสุขในทุกๆวันเนี่ย มีไหมคะ เหงา มีปัญหาอยากระบายเนี่ย ทำยังไงกันบ้างคะ เราจะสามปีแล้วค่ะ ที่อยู่คนเดียวแบบไม่มีใครเลย ทุกวันนี้เก็บทุกอย่างไว้ในใจตลอด เราไม่เคยชินกับมันสักที เราอายุ ยี่สิบสาม นะ หลังเรียนจบก็คือไม่มีใครเลยอะ เพิ่งอายุ ยี่สิบสาม แต่ไม่มีเพื่อนนี่เริ่มคิดแล้วเหรอคะ โอ้โห ทีนี้เรามาดูนะคะว่ามีคนตอบคอมเมนต์ยังไงบ้าง ผมก็คล้ายๆคุณว่าไปก็แปลกดีนึกว่าเป็นคนเดียวซะอีก ความคิดเห็นที่สองนะคะ เป็นแยกย้ายกันไปทำงานแล้ว ไม่เจอ แต่ปกติก็เป็นเงี้ยทำอะไรเองคนเดียว ความคิดเห็นที่สาม ทุกวันนี้ผมใช้ชีวิตคนเดียวโดยการเล่นเกมฟังเพลงครับ ไม่เบื่อไม่เหงาเท่าไหร่ ก็ถือว่าโอเค ความคิดเห็นที่สี่ มีคนใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอีกเป็นร้อยเป็นพันครับ ไม่แปลกเลย ไม่ได้มีคนคนเดียว อย่าไปนึกอะไรแบบนั้น ลองฝึกที่จะอยู่คนเดียวอย่างมีความสุขดูครับ งานอดิเรกสิ่งที่ชอบทำ ความสุขที่หาได้คนเดียว ส่วนตัวเนี่ยผมมีเพื่อน แต่ความชอบจังหวะชีวิต รสนิยมไม่ค่อยจะเหมือนเพื่อนเท่าไหร่ เลยเลือก หรือพวกเขาไม่เลือกก็ไม่รู้ไม่เคยถาม จะทำอะไรคนเดียว หาความสุขด้วยตัวเองเป็นส่วนใหญ่ ความคิดที่ห้านะคะ ขอเราก็มีเพื่อนเหมือนไม่มีค่ะ เหมือนเราเป็นของของพวกเขามากกว่า ใช้เสร็จก็ทิ้งขว้าง บางครั้งก็ด่าว่าเราโดยไม่ดูตัวเองเลย ความคิดเห็นที่หกนะคะ ไม่แปลกเลยนะ การอยู่คนเดียวใช้ชีวิตคนเดียว บางคนอยู่หลายคนแต่ก็เหมือนอยู่คนเดียว ถ้าไปนิยามว่าการอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนคือความทุกข์ มันก็รู้สึกทุกข์ การพูดอะไรเล่าอะไรให้ใครฟังได้ระบายจริง ก็อาจจะรู้สึกดีขึ้น แต่ความทุกข์กับปัญหามันก็ยังอยู่ ลองไปฝึกวิปัสสนาสักสิบวันที่ปิดวาจาดูสิคะ อาจจะมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้น อันนี้สายวิปัสสนานะคะ ความคิดเห็นที่เจ็ด เพื่อนดีๆหายากนะครับ เคยระบายบางอย่างกับเพื่อนไป ซึ่งเป็นเรื่องไม่ควรพูดต่อ เพราะเกี่ยวกับเพื่อนอีกคนด้วย ผลก็คือรู้กันหมด ผมเสียคน พอผ่านอะไรมาเยอะเพื่อนก็เยอะ แต่รู้สึกเหมือนไม่มี ตอนนี้เฉยๆครับ คุยกับแมวดีกว่า ถูก ความคิดเห็นที่แปด ที่ทำงานไลฟ์สไตล์เดียวกันไหมคะ ถ้ายังไม่เจอคนไลฟ์สไตล์เดียวกันก็อย่าคิดมากเลยค่ะ คนในที่ทำงานต้องคัดกรองดีๆนะคะ บางคนก็เหมาะที่จะคุยเรื่องงาน เรื่องส่วนตัวบางคนก็เอาไปเมาส์ต่อ หรือบางคนโชคดีเจอคนที่จริงใจก็ดีไปค่ะ ความคิดเห็นที่เก้า นึกว่าเราเป็นอยู่คนเดียว ทุกวันนี้ก็ไม่มีใครคบค่ะ เล่าแล้วมันเจ็บ ตอนนี้เรามีหมาเป็นเพื่อน ชีวิตก็สบายดี เศร้าอย่างมากก็แค่หมาไม่เล่นด้วย ก็ถือว่าโอเค เพราะว่าหมามันซื่อสัตย์นะคะ ความคิดเห็นที่สิบ เป็นเพื่อนให้เอาไหมครับ อ่านความคิดเห็นนี้เราแอบคิดลึก ต้องเว้นวรรคดีๆ ไม่ควรพิมพ์ติดกัน เป็นเพื่อนให้เอาไหมครับ กับเป็นเพื่อนให้เอาไหมครับ เป็นเพื่อนให้เอาไหมครับ เป็นเพื่อนให้เอาไหมครับ สำหรับกระทู้นี้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่าง ก็ถ้าใครอยากอ่านความคิดเห็นที่มันเยอะกว่านี้ก็เข้าไปอ่านได้ตามลิงก์ที่อยู่ ที่อยู่ในตัวตรงคำอธิบายเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวว่างๆจะมาอ่านนั่นอ่านนี่ให้ฟังใหม่ บ๊ายบาย